เรามาคุยเรื่องราวของกนง.กันดีกว่า
ค่ะ
เมื่อวานนี้กนง.ได้มีการขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
สองห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นก็ขึ้นมาสู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะฮะ คนเขาโฟกัสกันเลย ว่า เอ๊ะ กนง.จะส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยเอาขออภัยคงดอกเบี้ยหรือไม่ ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นภาพณขณะนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยคำแถลงการนะฮะออกมาจากในฝั่งของคุณปิติดิษยทัตเลขานุการกนง.นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการบอกออกมาแบบนี้ครับว่าแม้แนวโน้มอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยจะมีแนวโน้มชะลอตัวลง
ค่ะ
นะครับ และคาดว่าจะกลับสู่เข้ากรอบประมาณสัก หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ได้ช่วงกลางปี
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเราเนี่ยคุมเงินเฟ้อได้ได้ดีมาก
ค่ะ
นะฮะ แต่เขาก็บอกว่ามันก็ยังต้องจับตาเงินเฟ้อต่อไป เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาภาคธุรกิจ อาจจะยังไม่ได้ส่งผ่านต้นทุนที่สูงขึ้นจากเงินเฟ้อได้มากนัก
ค่ะ
เพราะมันติดเรื่องของอาอาจจะเป็นราคาน้ำมันที่ไปภาครัฐไปล้างๆไว้แต่จริงๆแล้วตอนนี้มันก็ปลอดภัยอยู่นะฮะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เก็บเงินเข้า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ภาษีสรรพสามิตถูกไหมดีเซลนะฮะเงินกองทุนน้ำมันก็ยังก็ยังติดลบอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็มองภาพว่าเอ๊ะไอ้ภาพของเงินเฟ้อณขณะนี้เนี่ยมันอาจจะยังอาจจะยังยังไม่หยุด
ค่ะ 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 อือฮึ
นะฮะ นี่คือประเด็นแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งนะฮะนั่นก็คือว่ามันมีประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
เอ๊ะแบงก์ชาติมองเชิงบวกนะเรื่องของการท่องเที่ยวและตอนนี้เนี่ยนะครับปรับประมาณการนักท่องเที่ยวเดิมถ้าพี่มนต์จำได้
ค่ะ
มันอยู่ที่ยี่สิบล้าน
อืม
ขึ้นมายี่สิบห้า
ค่ะ
ตอนนี้แบงก์ชาติบอกว่ายี่สิบแปดล้านคนนี่คือนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ
เดิมทีเราสามสิบกว่าฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยกลับขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็กำลังดูอยู่นะจุดนี้ว่าเอ๊ะมันจะสร้างเงินเฟ้อหรือไม่อย่างไร
อืม
จึงยังไม่อยากส่งสัญญาณว่ามันถึงเวลายุติการขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งเขาก็บอกออกมาว่ายังไม่ได้มองณจุดนี้เลยนะครับยังไม่ได้มองณจุดนี้เลยนะครับปัจจัยฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยอาจจะเร็วกว่าคาดนะครับกระบวนการเงินเฟ้อถึงแม้ว่าลดลงมันก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับเขาก็เลยมองภาพว่าเอาล่ะยังไม่เป็นอะไรแต่ถ้าไปถาม
ค่ะ ค่ะ อืม
คนอื่นๆเขาก็บอกออกมาเอาอย่างเช่นในฝั่งของกลุ่มงาน Global Market ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมกนง.ครั้งต่อไปเนี่ยสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ค่ะ
อาจจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับแต่ไงเขาก็บอกว่ามันก็อาจจะนะเพราะว่ากนง.เขาก็ไม่ได้ปิดเลยแต่ก็อาจจะยังมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยได้บ้างหากสถานการณ์มันเอื้อก็คือเงินเฟ้อมันสูงนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นี่คือข้อแรกนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องราวของเอ่อ
ค่ะ
กนง.ยังไม่จบเขาพูดถึงเศรษฐกิจนะพี่มนต์นะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจไทยลงมา จากเดิมประมาณสัก สามจุดเจ็ด มั้งลดลงมาเหลือประมาณสัก สามจุดหก นะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่านิดเดียวถือว่านิดเดียว
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะส่งออกเดิมคาดการไว้จะโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ติดลบฮะคุณผู้ชมฮะติดลบ
ค่ะ
ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมไม่ต้องกังวลเรื่องของค่าเงินบาทถึงแม้ ส่งออกมันจะติดลบ
ค่ะ
เพราะโดยรวมนักท่องเที่ยวมาช่วยปุ๊บเนี่ยมันทำให้เขามีการปรับ ดุลบัญชีเดินสะพัดขึ้นมา
อืม
เป็น สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐที่จะเป็นบวกครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เงินเฟ้อมีแนวโน้มลดลงนะครับปรับเงินเฟ้อทั่วไปปีนี้คุณผู้ชม ภาพแบบนี้ทุกคนก็ยิ้มแล้ว เป็น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เงินเฟ้อทั่วไปก็คือมาอยู่ในกรอบ
ค่ะ
หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของแบงก์ชาติแล้วอะ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานอยู่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับคำถาม ตกลงว่า แบงก์ณขณะนี้เนี่ยเมื่อเห็นภาพของดอกเบี้ยกำลังมาสู่จุดสูงสุดแล้วเนี่ย แบงก์จะว่าอย่างไร โอกาสในอนาคตของแบงก์เป็นแบบไหนอย่างไร
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า ผมเอาข่าวนี้ไปเลยนะ
ค่ะ
คุณธนพัฒน์ฉัตรเสถียรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้มีการบอกออกมาเรื่องนี้ฮะบอกออกมาว่า ถึงแม้ว่านิมเนี่ยจะไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ในปีที่ผ่านมาคือตอนนั้นเนี่ยเขามองภาพเลยว่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
สามถึงสี่ ครั้ง
อืม
ปรากฏว่าณขณะนี้ปีนี้ขึ้นมาประมาณสักสองครั้ง มกราหนึ่ง มีนาหนึ่ง ขึ้นมาสองครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามเดิมเนี่ยมันจะต้องขึ้นอีกสองครั้งแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
เขาก็มองภาพว่านิมก็อาจจะไม่ได้สูงมาก Net Interest Margin ก็คือส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างเงินฝากกับเงินกู้ของธนาคารก็ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็มีแนวโน้มสูงกว่าไตรมาสหนึ่งเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่าการปรับครั้งนี้มันจะไปมีผลก็ไตรมาสสองเพราะตอนนี้มันสิ้นเดือนแล้วถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอมันจะมีผลในช่วงของไตรมาสสองครับคุณผู้ชมครับจุดสำคัญเลยนะฮะนั่นก็คือว่าก็ต้องถามว่าไตรมาสแรกเป็นอย่างไรเขาบอกว่านิมถึงแม้ว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะ แต่ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ
อืม
เพราะแบงก์ชาติได้มีการปรับขึ้นการเก็บเงินเข้ากองทุนฟื้นฟู
ค่ะ
และพัฒนาระบบสถาบันการเงินจากเดิม ศูนย์จุดสองสาม นะครับที่ให้สิทธิพิเศษไว้เป็น
ค่ะ
ศูนย์จุดสี่หก อันนี้ก็เลยทำให้ในฝั่งของ แบงก์ไม่ได้รับประโยชน์ในช่วงของไตรมาสหนึ่งแต่ถามว่าแบงก์ตอนนี้เนี่ย ลุยและเก็งกำไรได้ไหม ได้ ข้อแรกถูก ราคามันยังถูกอยู่เพราะมันไปโดนตามต่างประเทศมันก็เลยวูบเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณธนภัทรบอกว่าเฮ้ยคุณแสบมันไม่
อืม ค่ะ
make sense นะ
ค่ะ
เราเนี่ยหันไปดูเงินกองทุนดิสุดจะแข็งแกร่งเลยแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องได้อย่างไร
ค่ะ
นี่คือประเด็นแรกนะครับอีกประเด็นหนึ่งถามเรื่อง
อืม
เอ็น พี แอล อ่ะ เอ็น พี แอล นี่เขากังวลกันนะฮะ
อือฮึ
ปรากฏว่าคุณธนภัทรเขาก็บอกผมออกมา เอ็น พี แอล อ่ะถ้าถามว่ามันจะมีไหมมันจะขึ้นไหม
ค่ะ
มีขึ้น แต่มันจัดการได้
อืม
เพราะหนึ่งเงินกองทุนมันแข็งแกร่งสอง เอ็น พี แอล ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบไม่เนื้อไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว
ค่ะ
คือถ้ามาแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเนี่ยเหมือนในฝั่งของเครดิตสวิสเนี่ยที่อาชกรล้มเนี่ยอันนั้นเนี่ยเออ
ค่ะ
ไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวแต่นี่มันรู้เนื้อรู้ตัวเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ปรับโครงสร้างกันมา
อือฮึ
นานนมแล้วนะครับไอ้ที่ไม่ไหวก็ปล่อยออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงค์เขารู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเขาบริหารจัดการได้ในเชิงของ เอ็น พี แอล เพราะฉะนั้นเขาบอกมองยังไง นิ่มลดก็ไม่ได้ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากนะครับก็เลยมองภาพในเชิงบวกของแบงค์เพราะว่าราคามันยังถูกอยู่
ค่ะ
ชอบ ชอบ บี บี แอล
อืม
แล้วก็ SCB บี บี แอล อ่ะชัดเจนอยู่แล้ว ความเสี่ยงมันต่ำจากสินเชื่อ corporate การตั้งสำรองสูงแต่ผมก็ถามว่าอ้าว SCB อ่ะทำไมอ่ะ
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกออกมาครับบริษัทลูกแตกตัวออกมาเต็มไปหมดแล้วจะสามารถปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นนะครับ
อือฮึ ค่ะ
อ่ะ นี่ก็คือภาพของอมุมมองของแบงก์จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองไปถึงการปล่อยสินเชื่อเนี่ย เอาโดยสรุปนะ
ค่ะ
กสิกรหลักทรัพย์กสิกรไทยเขาทำอย่างนี้ไว้เขาบอกว่าสินเชื่อเดือนกุมภาพันธ์ สิบจุดสอง ล้านล้านบาทครับเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นนะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดือนก่อนหน้าก็คือเดือนมกราคมและเพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ
ค่ะ
บี บี แอล เค เค พี เค ที บี รายงานเป็นบวกครับแต่ว่าในฝั่งของ
ค่ะ
เอ่อ ที ที บี และ เบ อาจจะรายงานการเติบโตเป็นลบนะฮะเพราะก่อนหน้านั้นเขาก็เป็นบวกกันมาก่อนหน้านั้นแหละนะครับ
อืม ค่ะ
หลักทรัพย์กสิกรไทยชอบ เค ที บี แล้วก็ ที ที บี ครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของ
อืม
แบงค์นะครับ
ค่ะ